เฮ้ยมีฝ hey. าแฝดปะไม่มีเหรอมันแกก็น่ารักที่สุดในโลกเดิ คันเป็นแฟนว่าได้เ้าพอสิเป็นลูกค้ากันได้วะเหรอ <Happy girl. S 2>